ปลาทูหวยเด็ด เลขเด็ด เลขดัง ดุ่ยภรัญ แอดรัชนก โค้งสุดท้าย งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ ปลาทูหวยเด็ดนะครับ แอดไก่งวดนี้ให้วิ่งบน 4 กับ 1 วิ่งล่าง 2 3 ตัวมี 415 417 และ 419 2 ตัวแอดไก่ให้ 82 52 32 15 17 และ 19 ครับ ของแอดรัชนก งวดนี้ 3 ตัวมี 406 416 906 และ 916 2 ตัวมี 06 กับ 16 ครับ ของใบเขียวสูตรใหม่ งวดนี้มี 07 04 27 และ 24 นะครับ คนไทยบ้านงวดนี้ 3 ตัวมี 985 กับ 825 2 ตัวมี 85 25 83 97 และ 98 ครับ แอดระเด่น 3 ตัวงวดนี้มี 513 815 และ 512 2 ตัวมี 13 15 12 25 และ 18 ครับ ของโค้งสุดท้าย เด่นบนให้ 1 ให้ 5 เด่นล่างให้ 7 กับ 8 3 ตัวมี 516 718 356 และ 258 2 ตัวบนมี 12 14 16 18 52 56 54 58 11 และ 55 2 ตัวล่างมี 70 75 73 79 80 85 83 89 77 และ 88 ครับ ของแอดดุ่ยชุดเน้นมี 57 58 59 78 79 89 และ 55 ครับ เลขธูปปู่งวดนี้มี 935 ตัดเล่น 93 95 และ 35 นะครับ ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและกดติดตาม ขอบคุณครับ คลิปนี้ปลาทูหวยเด็ดก็จบลงแล้ว ขอให้ทุกท่านถูกหวยและรวยไปด้วยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ